สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายกำลังสิข้ามฟากไปฝั่งจังหวัดเนาะค่ะ รู้สึกมื้อนี้น้ำจะลงมากเลยค่ะ อ้าวค่ะ เสียงดังแน่เด้อค่ะเด้อเรือเพิ่นกำลัง ออกจากฝั่งเนาะค่ะ นกก็ออกหากินกัน ช่วงนี้น้ำลงสุดๆเลยค่ะ จะเห็นสันดอนโพ เรือก็สิค่อยๆเดิน เรืออย่างระมัดระวังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะเหลือแค่ร่องน้ำ ตรงกลางเท่านั้นค่ะ พอได้สัญจรไปมาได้ นี่ค่ะ น้ำทะเลขึ้นลงเนาะค่ะแถบนี้ มื้อนี้ก็ฟ้าหลัวเนาะ สายล่ะแต่บ่มี พระอาทิตย์ขึ้นเนาะ น้ำลงการเดินเรือก็สิลำบากแน่เนาะค่ะ ก็จะต้องค่อยๆ วิ่งตรงร่องน้ำตรงกลาง ค่ะ ขึ้นโป๊ะเรือก็สิลำบากแน่ เพราะว่าน้ำลงหลายเนาะค่ะเนาะนั่นน่ะค่ะ หมู่บ้านชาวประมงเนาะค่ะ สายและเรือก็ เข้าจอดเทียบฝั่งแล้วเนาะค่ะ หลังจากนำปลาไปส่งตลาด ฝั่งปากน้ำด้านตรงกันข้าม อันนี้เรือชาวบ้านเนาะค่ะ หาช่วงกลางคืน ช่วงเช้าก็เอาปลานำส่งตลาดแล้วก็ มาจอดไว้เนาะค่ะเนาะ เรียงรายกันหลายลำ ขนาดใหญ่ก็มีเนาะค่ะ ขนาดกลาง ขนาดเล็กเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิ เพิ่นมาจอดก่อนน้ำลงค่ะนั่นค่ะ เรือก็สิ เท่ากับอยู่บนบกเลยเนาะค่ะเนาะพอนำน้ำลงแล้ว เพิ่นก็รอจนกว่าน้ำจะขึ้น ก็จั่งได้ออกไป นี่ค่ะลักษณะของการ น้ำลงจะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ จะเห็นสันดอน เมื่อนี้นับว่าลงต่ำสุดๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายจะลองขยายมึงเนาะค่ะ นี่ค่ะ สันดอนโผล่ขึ้นมาเลย ปกติอันนี้ รู้สึกสิลงต่ำสุด ตั้งแต่เห็นมาเนาะค่ะนี่ค่ะ โอ้นกเพิ่นออกหากิน หากินปลาซิวน้อย หากินสันโดษเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ แถวนี้ ตื้นเขินมากเลยค่ะ จากน้ำเต็ม นกเป็ดก็ยืน เชงเง้อหาอาหารเนาะค่ะ โอ้โห คุณอาจารย์ เกิดสันดอนขึ้น เป็นครั้งแรกที่ยายเห็นแบบนี้เนาะ ยายก็มาอยู่นี่30 กว่าปีแล้ว ค่ะ นี่ค่ะ เป็นสันดอนตลอดแนวเลยค่ะ สิเหลือแค่ร่องตรงกลางเนาะค่ะเนาะ จากปากน้ำแม่น้ำกว้างเนาะค่ะ เหลือแคบลง เพราะว่าน้ำลดหลายเนาะค่ะเนาะโอ้ ค่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะจึงได้รู้ว่าโอ้ จริงๆแล้วแถบนี้เป็น สันดอนทั้งนั้นเลยเนาะค่ะเนาะ ปกติยายก็สิเห็นแต่ น้ำเต็มเพิ่งจะเห็นน้ำลด สดๆมื้อนี้ล่ะเนาะค่ะ พอดีเรือแล่นสวนกันก็เลย เกิดคลื่นเล็กๆขึ้นมาเนาะค่ะ โอ้สุดลูกหูลูกตา นี่ค่ะเวลาน้ำลง ตลอดแนวเลยเนาะค่ะเนาะ สันดอนโผล่ขึ้นมา โอ้ ยายเพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละค่ะ ถ้าไผบ่เคยเดินเรือ จุดนี้มีสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ติดสันดอนกว่าสิออกได้เนาะค่ะ ก็ร่วมครึ่งวัน มันน่ะบรรดานกเพิ่นก็ลง มายืนรอจับปลากินเนาะค่ะเนาะ ขอบด้านเนาะ ค่ะ ค่ะ นกก็ออกมาหากิน หาจับปลา หน่อยกินเนาะค่ะเนาะ มาเป็นฝูงเลยเนาะค่ะ ค่ะ เวลาน้ำลดก็สิมีปลาซิวทะเลเนาะค่ะเนาะ โอ้ รวม 10 กว่าตัวเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เดี๋ยวยายจะถ่ายย้อนหลังไปให้ชมเนาะค่ะ โอ้ สันดอนเป็นสิบๆ ไร่เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ร่องน้ำตรงกลางเนาะค่ะ ช่วงนี้เรือก็บ่ค่อยเดินปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็สิจอดนิ่งไว้ นี่ค่ะ นกเพิ่นก็ถือวิกฤตเป็นโอกาสเนาะค่ะ ออกมาหาจับปลากินกัน ค่ะ เหลือร่องน้ำตรงกลาง พอได้เรือสัญจรได้เนาะค่ะเนาะ แต่ก็กว้างอยู่ดอกค่ะ ค่ะ ข้ามไปฝั่งโน้นก็เป็นตลาดปากน้ำเนาะค่ะเนาะ คลื่นบ่มีเลยค่ะมื้อนี้ เงียบสงบเลยเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ